อย่างที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้เนาะว่าผมได้ตัวละครห้าดาวครบทุกตัวแล้วนะครับเหลือแค่ฉิงตัวเดียวก็ถ้าน้องออกมาก็โอเคแต่ถ้าเป็นหลุด rate เป็นตัวอื่นขอเป็นดีลุกไม่ก็เป็นจีนนะครับโมนากับเอ่อกับน้องกิกี้ <laughs> เขาชื่ออะไรนะ nana ชื่อชื่อญี่ปุ่นเขาชื่อ nana qiqi เออน้อง qiqi เขาจะออกมาเนี่ยผมไม่โอเคนะครับ qiqi กับโมนาผมไม่ค่อยอยากได้นะครับไม่ใช่เป็น main เขานะครับมันเล่นไม่เข้ามือจริง โอเค น้อง eula จะออกมาไหม
You serious?
<laughs> นี่ไง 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 ตัวที่ไม่อยากได้นะครับ จะออกมา นี่คือความเกลือของเกมนี้นะครับ นะ ครับ qiqi กับโมนาผมไม่ค่อยอยากได้นะครับ ครับ qiqi กับโมนาผมไม่ค่อยอยากได้นะครับ ครับ qiqi กับโมนาผมไม่ค่อยอยากได้นะครับ